สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีจากออสเตรียยุโรปนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะขอเว้านะคะ ขอต่อจากคลิปที่แล้วเนาะที่เฮาทิ้งทวนไปไว้ว่า มี FC นะคะ มาขอความช่วยเหลือเนาะหลังจากที่คุยกันไปแล้วนะคะเฮาก็ให้เบอร์โทรพ่อใหญ่นะคะ คนที่จะให้น้องเพิ่นไปรักษานะคะ จริง ๆ แล้วนะคะ ก่อนจะให้เบอร์โทรพ่อใหญ่กับน้องเพิ่นไปนะคะ อยากโทรถามน้องเพิ่นนะคะ อยากคุยถึงอาการน้องสาวเพิ่นนะคะ ที่มีที่เป็นน่ะเป็นจั่งไหนแน่นะคะ เพราะว่าFC คนเนี้ยบอกว่าน้องสาวเพิ่นน่ะอาการหนักบ่ไหวนะคะ อาการน้องเพิ่นน่ะคืออาการหนักบ่ไหวนะคะ กินบ่ได้นอนบ่ได้นู่นนี่นั่นประมาณนี้นะคะ ฮ้องเจ็บปวดทรมานตลอดเวลานะคะ นั่นแหละพอเรื่องด้วยเวลาบ่ตรงกันก็เลยบ่ได้คุยกันนะคะ เพราะว่าน้องเพิ่นก็ขอตัวไปนอนเนาะแล้วเฮาก็ซึ่งเป็นเวลาช่วงบ่ายประมาณบ่าย 3หรือ4โมงแลงเนี่ยเมื่อวานก็คือเป็นวันเสาร์เป็นวันครอบครัวนะคะ ก็เลยพากันไปบ้านย่านะคะ ตอนที่คุยกับน้องเขาอ่ะตอนนั้นก็คืออยู่ในบ้านย่าแล้วล่ะ ทีนี้ตอนนั้นก็มีย่ามีลูกสาวเพิ่นแล้วก็ลูกเขยเพิ่นแล้วก็มีป๊าป๊ามีน้องอเล็กอยู่กันห้าคนนะคะ แล้วทีนี้อยู่ๆป๊าป๊าเพิ่นก็เว้าเรื่องว่าเอารูปให้น้องสาวเพิ่นเบิ่งแหน่รูปที่ท้องเฮาบวมตอนนั้นนะคะ แล้วก็มีหนังควายมีอิหยังออกมาตอนที่เฮาไปรักษา ตอนที่เฮาป่วยประมาณนั้นนะคะ ซึ่งเฮาก็แนมหน้าป๊าป๊าแล้วก็งงๆว่าเอาเป็นหยังอยู่ๆป๊าป๊าคือมาเว้าเรื่องนี้ แล้วป๊าป๊าเป็นหยังคือจั่งอยากให้เฮาเอารูปเนี่ยให้กับน้องสาวกับน้องเขยเพิ่นเบิ่งนะคะเฮาก็แนมหน้าเพิ่นแบบงงๆทีนี้เพิ่นก็บอกว่าเอาให้เขาเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะทีนี้ก็เลยเอารูปนั้นน่ะมาเปิดให้เบิ่งก็คือเป็นรูปที่โอ้ยตกใจหมดป๊าป๊า ตังเค ป๊าป๊าเปิดประตูมาตกใจหมดพี่น้องว่าตกใจหมด เอาส้มมาให้ น้องอเล็กไปนอนแล้วค่ะเมื่อกี้อยากกินนมเปรี้ยวแม่จ๋าก็เลยเอานมเปรี้ยวให้เพิ่นก็ไปนอนอยู่ในห้องนอนเพิ่นแล้วนะคะ สงสัยเพิ่นจะปอกมาให้น้องอเล็กแหละ เห็นว่าน้องอเล็กไปนอนแล้วเพิ่นก็เลยเอามาให้แม่จ๋านะคะ นั่นแหละอ่ะวางไว้นี่ก่อนนะคะ ถึงไหนล่ะเมื่อกี้ ก็เลยหารูปนะคะ ก็เลยหารูปนะคะ เปิดหารูปในโทรศัพท์นะคะ ก็เอาให้เพิ่นเบิ่งนะคะ รูปตอนนั้นที่เอาให้เพิ่นเบิ่งก็คือรูปที่ท้องบวมนะคะ แล้วก็ถ่ายคู่กับรูปที่ตอนท้องแฟบนะคะ ซึ่งเขาก็บอกเพิ่นว่าสองรูปเนี่ยมันเป็นรูปมื้อเดียวกัน คือตอนเช้าทุกอย่างจะแฟบจะเรียบจะแบนมากๆ พอบ่ายมาบ่าย 3มาทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะประมาณนี้เหมือนคนใกล้คลอดก็เลยวาจั่งซี้หมวดเพิ่นก็เบิ่งแล้วทีนี้ก็เอารูปที่เป็นหนังนะคะแล้วก็มีด้ายนะคะ ที่วางอยู่ข้างหนังควายนั่นแหละหนังควายดอนนั่นแหละ เอาให้เพิ่นเบิ่งทีนี้ก็เลยอธิบายให้เพิ่นฟังว่าเสือกนะคะ เสือกที่วางอยู่ข้างหนังควายน่ะ ที่แรกนะคะ เขาบ่ได้วางอยู่ข้างหนังควายแบบนั้นนะคะ อันนี้คือเฮาบ่ได้เว้าในคลิป อันนี้คือตอนเนี้ยเฮาบ่ได้เว้าในคลิปก่อนนะคะ ที่เฮาเปิดใบพลูออกมาแล้วนะคะ เสือกที่วางอยู่ข้างหนังควายนะคะ กลับไปเบิ่งในรูปได้เนาะเขาจะพันหนังควายไว้อยู่นะคะ ซึ่งพ่อใหญ่เพิ่นก็บอกว่าเสือกเนี่ยมันบ่แม่นเสือก เขาบ่ได้เฮ็ดมาจากด้าย มันพิเศษกว่านั้นก็คือเชือกเส้นนี้นะคะ มันเฮ็ดมาจากหนังควายนะคะ ซึ่งเขาเอามาฝนมาเฮ็ดจั่งใดก็บ่ฮู้ดอกพ่อใหญ่เพิ่นก็เว้าให้ฟังว่าเขาเอามาเฮ็ดให้มันเป็นน้อยๆเฮ็ดแบบ แล้วทีนี้มันก็จะเป็นแบบเหมือนเชือกนะคะ ซึ่งมันจะทนทานและแข็งแรงมากๆ แล้วก็มีอานุภาพมากๆนะคะ ซึ่งเขาจะบ่ใช้เชือกธรรมดามาเฮ็ดนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะเฮ็ดในพิธีแบบนี้คือเขาจะเอาหนังควายนั่นแหละ มาเหลามาเฮ็ดจั่งใดก็แล้วแต่ให้มันเป็นเชือก ให้กลายเป็นเส้นน้อยๆเป็นคือเชือกแล้วสามารถเอามาเฮ็ดในพิธีของเขาได้ นั่นคือสิ่งที่พ่อใหญ่บอกแล้วเราก็บ่ได้อธิบายในตอนคลิปที่ไปเอาหนังออกนะคะ ให้พี่น้องฟังเนาะว่าคลิปนั้นก็พยายามรวบรัดตัดตอนนั่นแหละ เพราะว่าถ้าจะเว้าถึงรายละเอียดมากๆ เยอะๆในทุกสถานการณ์ในทุกเวลาที่เราเจอน่ะคือ มันจะยาวกว่านั้นนะคะ แล้วเราก็คิดบ่พ้อตอนนั้นคือเป็นหยังเราคือจั่งบ่เฮ็ดคลิปเป็นตอนๆเป็นหยังจั่งเว้าทีเดียวไปลากยาวไปเลยจนสรุปแล้วก็จบในคลิปเดียวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะ กับคลิปที่แล้วก็เลยเอาขอมาเว้าเป็นตอนๆให้พี่น้องฟังเนาะทีนี้หลังจากหมวดเพิ่นเบิ่งรูปแล้วนะคะ ทีนี้น้องเขยก็เลยถามว่าอาการเป็นจั่งไหน น้องสาวเพิ่นก็บอกว่าเล่าให้ฟังแหน่มันเป็นแบบไหนนู่นนี่นั่น ทีนี้เราก็สองจิตสองใจค่ะพี่น้องจ๋าด้วยความที่คิดว่าด้วยที่วัฒนธรรมนะคะ ของเมืองนอกนะคะบ่คือของคนไทยเราเนาะเราก็คิดว่าโลกมันก็ไปถึงไหนถึงไหนแล้ว แล้วก็ต่างชาติเขาบ่น่าจะมีเรื่องแบบนี้ อันนี้คือความคิดเรา เราก็เอ๊ะสิเว้าดีรึบ่เว้าดีเนาะเราก็คิดสองจิตสองใจอยู่เดะก็คิดอยู่ค่ะชั่งน้ำหนักอยู่ว่าจะเว้าดีรึบ่เว้าดีประมาณนี้เนาะเสร็จแล้วสุดท้ายก็เลยเว้านะคะเว้าให้เพิ่นฟังถึงอาการเจ็บป่วยต่างๆนะคะ เกี่ยวกับที่เราปวดท้องหาหมอหรือหยังนู่นนี่นั่นต่างๆนานาบอกให้เพิ่นฟังหมดทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในการรักษานะคะ หลังจากเพิ่นฟังแล้วเพิ่นก็ถามว่า แล้วตอนที่รักษานั่นน่ะพ่อใหญ่น่ะเพิ่นเอายาให้กินบ่หรือว่าเพิ่นให้กินอิหยังบ่นะคะ เพิ่นถามจั่งซี้เนาะทีนี้เราก็บอกว่าเราบ่ได้กินยาหยังมีแค่ใบพลูที่เพิ่นเอามาสัมผัสตามร่างกายเรานิดหน่อยแค่นั้นเราก็บอกเพิ่นไปว่าจั่งซี้นะคะเราบ่ได้กินหยังเลยพ่อใหญ่เพิ่นบ่ได้ให้กินน้ำกินยาหยังทั้งสิ้นนะคะ แต่สิ่งที่มันออกมามันก็เป็นแบบนี้แหละ หนังควายดอนที่เราเห็นนะคะ ก็บอกเพิ่นไปว่าจั่งซี้ทีนี้เราก็เลยถามเพิ่นกลับคืนไปนะคะ ว่าเป็นจั่งไหนแหน่กับเหตุการณ์ที่เราเล่าสู่ฟัง เชื่อบ่หรือมีความคิดเห็นว่าจั่งไหนนะคะเราก็ถามเพิ่นกลับไปว่าจั่งซี้นะคะ ทีนี้เพิ่นก็บ่เว้าหยังนะคะ แล้วน้องเขยอะค่ะ เพิ่นก็เอาวิดีโอมาเปิดให้เบิ่งซึ่งเพิ่นก็เล่าให้ฟังว่า แต่ก่อนเพิ่นอยู่บราซิลเนาะบราซิลเนาะอาจจะเอิ้นบ่ถูกเพิ่นมีโรงแรมอยู่หั้นนะคะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ไปบริหารเองนะคะ มีผู้จัดการบริหารให้เพิ่นอยู่หั้นนะคะ แล้วทีนี้โตเพิ่นเองอะเพิ่นก็อยู่นี่เพิ่นบ่ได้ไปอยู่บริหารโรงแรมของเพิ่นอยู่ประเทศนั้นนะคะ น้องเขยป๊าป๊าเพิ่นก็เล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนน่ะเมียเพิ่นน่ะก็เป็นอาการแบบนี้ล่ะ แล้วก็ไปหาหมอไหนก็บ่เซา ไปหาหมอไหนก็ว่าจั่งซั้นจั่งซี้อิหยังเพิ่นก็พยายามเฮ็ดโตปฏิบัติมาทุกสิ่งทุกอย่างก็บ่มีหยังดีขึ้นนะคะ ซึ่งแล้วบังเอิญเพิ่นก็ได้ไปคลุกคลีอยู่ประเทศบราซิลนั่นแหละ แล้วเพิ่นก็ไปเห็นในคลิปนะคะ ในโทรทัศน์ในสื่อต่างๆนี่แหละโลกโซเชียลต่างๆนี่แหละเขาแชร์ผู้ชายคนหนึ่งที่เขาเฮ็ดเขารักษาเกี่ยวกับเรื่องเหลือเชื่อเรื่องแบบ หมอเรื่องแบบที่ว่าหมอหรือโรงบาลบ่สามารถที่จะพิสูจน์หรือบอกได้นะคะ ซึ่งไปหาหมอเขาก็บอกว่าบ่เป็นหยังแต่ว่าพอไปหาผู้ชายคนนี้ทุกคนจะเซาป่วย นี่คือสิ่งที่เพิ่นเล่าให้ฟังแล้วทีนี้เพิ่นก็พากันไป แล้วผู้ชายคนเนี่ยเพิ่นเป็นคนที่รักษาเพิ่นจะนุ่งขาวห่มขาวแล้วเหมือนว่าผู้ใดไปหาเพิ่นเนี่ยต้องนุ่งขาวห่มขาวนะคะ ตามที่เห็นในวิดีโอนะคะเพิ่นเอาให้เบิ่งทุกคนจะนุ่งขาวห่มขาว แล้วทีนี้ผู้ใดเฮ็ดพิธีก็ตามแต่นะคะ สามารถถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอได้รายการทีวีก็ไปนู่นนี่นั่นทุกสิ่งทุกอย่างคือเพิ่นดังมากในโลกโซเชียลแล้วก็คนไปหาเพิ่นในมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งนะคะบ่ต่ำกว่าพันๆคนเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่ โทรทัศน์หรืออิหยังก็แล้วแต่เขาตีแผ่ผู้ชายคนนี้ออกมานะคะ ซึ่งแล้วน้องสาวป๊าป๊าเนี่ยก็ไปรักษานำเพิ่นนะคะ แล้วคนที่มารักษากับหมอคนเนี่ยคือเป็นคนไข้คนป่วยที่แบบหลั่งไหลมาจากทั่วสารทิศเพิ่นว่าจั่งซี้นะคะเว้าภาษาต่างๆบางเทื่อเว้ากันบ่รู้เรื่องกับคนป่วยนะคะ เขาก็จะแบบใช้แอปแปลเว้าอาการบอกอาการกันโน่นนี่นั่นประมาณนี้นะคะ แต่ว่าทุกคนเพิ่นรักษาก็หาย แต่ในกรณีของน้องสาวป๊าป๊าเนี่ยคือเพิ่นรักษาแล้วบ่หายนะคะ ประมาณนั้น แต่เสร็จแล้วทีนี้น้องสาวเพิ่นก็คือบ่ยอมแพ้แล้วเพิ่นก็คิดว่ามันน่าจะเป็นหยังแบบนี้แหละ แล้วทีนี้มันก็จะมีคนที่อยู่ประเทศนี้แหละ เพิ่นก็ได้ทักได้แนะนำบอกมาแล้วเพิ่นก็ไปรักษาแล้วมันก็หายนะคะ ซึ่งเป็นอิหยังที่เหลือเชื่อมากๆ แล้วบ่เกี่ยวกับในกรณีท้องนะคะ แล้วอยู่ๆมามื้อหนึ่งนะคะเพิ่นเจ็บส้นเท้านี่แหละด้วยความที่เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นบ่ได้ไปออกกำลังกาย เพิ่นบ่ได้ไปเดินหนัก อยู่ๆอาการเจ็บส้นเท้าน่ะมันก็มีมาแล้วเพิ่นก็บ่สามารถที่จะเดินได้ เสร็จแล้วทีนี้เวลาไปหาหมอนะคะ หมอก็บอกเพิ่นว่า เพราะว่าน้องสาวป๊าป๊าเนี่ย เล่นกีฬาหนัก เล่นกีฬาหลายออกกำลังกายหลายเดินหลายนู่นนี่นั่น ซึ่งน้องสาวป๊าป๊าก็บอกว่ามันเป็นไปบ่ได้เพราะฉันรู้ตัวฉันดีว่าเกิดหยังขึ้นนะคะ คือหมออาจจะมองนะคะ อาจจะเดาว่า คือน้องสาวป๊าป๊าเนี่ยเพิ่นเป็นนักกีฬาตัวยงเลยนะคะ เกี่ยวกับเล่นสกีประมาณนี้แหละ เพิ่นจะมีถ้วยเต็มบ้านเต็มเรือนเลยค่ะ พี่น้องจ๋าถ้วยทองถ้วยเงินต่างๆ เต็มบ้านเพิ่นเลย น้องสาวป๊าป๊าเนี่ยเพิ่นเป็นนักเล่นสกีตัวยงเลยเพิ่นเป็นนักกีฬานะคะตั้งแต่น้อยๆนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นวางมือแล้วล่ะแต่ว่าถ้วยอยู่บ้านเพิ่นน่ะมีทุกจุดทุกมุมหลายมากๆ เหมือนพิพิธภัณฑ์โชว์ถ้วยเลยค่ะพี่น้องจ๋าถ้วยหลายมากๆนะคะ ซึ่งหมอก็คิดว่าเป็นจากการเล่นกีฬา แต่ว่าน้องสาวป๊าป๊าบอกว่าบ่แม่นนะคะ เพิ่นรู้ตัวของเพิ่นดีนะคะ เสร็จแล้วอยู่มามื้อหนึ่งนะคะ เพิ่นก็ได้บังเอิญไปเจอคนคนหนึ่งนี่แหละ มารักษา เพิ่นบอกว่าเหมือนประมาณว่าแค่จับแค่จับแค่ดึงเส้นกุ๊กกุ๊กแก๊กหยังประมาณเนี่ย แค่นั้นเอง แล้วผู้ชายคนนี้ก็สามารถเฮ็ดให้เพิ่นเดินได้อีกเทื่อหนึ่งโดยที่บ่เจ็บบ่ปวดอิหยังอีกเลย เพิ่นว่าจั่งซี้นะพี่น้องจ๋าซึ่งมันเป็นอิหยังที่แบบเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นบ่เชื่อแต่เพิ่นก็บ่ลบหลู่ไปหาหมอบ่มีหยังแล้วเป็นหยังไปหาผู้ชายคนนี้เขาบ่ได้เฮ็ดหยังเลยแล้วยาเขาก็บ่ให้กิน เป็นหยังเพิ่นคือเซาแค่มาจับแค่มาหยังนู่นนี่นั่นนิดหน่อยก็อาการก็หายเป็นปลิดทิ้งแล้วก็บ่มีอาการนั่นอีกเลยแล้วเพิ่นก็ย่างได้โด่งๆซึ่งเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นปฏิเสธบ่ได้ที่จะบ่เชื่อเรื่องนี้แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้งมงายนี่คือสิ่งที่เพิ่นบอกนะคะพี่น้องจ๋าแล้วทีนี้เพิ่นก็เลยถามถึงเหตุผลว่าเป็นหยังเมืองไทยคือมีความเชื่อเรื่องแบบนี้แล้วเป็นหยังคนที่เขาเฮ็ดใส่เฮามาน่ะคือเขาเป็นไผเขาต้องการอิหยังเขาคือเฮ็ดแบบนี้เฮาก็เลยอธิบายให้เพิ่นฟังไปว่าก็บ่ฮู้ดอกบางเทื่อเขาอาจจะคนที่เขาเล่นของเขาเฮ็ดของแบบเนี้ยเขาอาจจะปล่อยมาทดลองของมานำลมก็ได้หรือบางเทื่อเขาอาจจะซังเฮาหมั่นไส้เฮาหรือเขาอาจจะบ่หวังดีต่อเฮาหรือหยังก็แล้วแต่มันก็มีนั่นล่ะมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างประมาณนี้ก็เลยเว้าให้เพิ่นฟังนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคนที่เฮ็ดสายเนี่ยมันก็บ่ได้เป็นเรื่องที่ดีเขาก็บ่ได้มีสิ่งที่ดีๆในตัวเขาดอกเขาบ่ได้คิดดีทำดีไงหลังจากมื้อนึงผ่านไปสักวันหนึ่งนะคะสิ่งที่เขาเฮ็ดหรือหยังมันก็จะย้อนกลับไปหาโตเขาก็อธิบายให้เพิ่นฟังประมาณนั้นนะคะ เสร็จแล้วทีนี้เพิ่นก็ถามว่าแล้วพ่อใหญ่ที่เฮาไปรักษาน่ะ เพิ่นอยู่ไส เพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่หรือหยังเฮาจะไปหาเพิ่นได้บ่นี่คือสิ่งที่น้องเขยกับน้องสาวถามนะคะซึ่งเฮาก็งงมากๆแล้วเหมือนความรู้สึกเฮาน่ะคิดว่าเหมือนเพิ่นอยากไปรักษาหรือเหมือนเพิ่นมีอิหยังผิดปกติสักอย่างหนึ่งแต่เพิ่นก็บ่ได้เว้าให้เฮาฟังเนาะซึ่งคิดว่าเพิ่นอยากจะไปเจอพ่อใหญ่นะคะหลังจากที่เว้าให้เพิ่นฟังแล้ว ทีนี้ก็เลยบอกเพิ่นว่าก็บ่ฮู้คือกันเพราะว่านั่นคือมันเป็นเรื่องที่ผ่านมาหลายปีแล้วแล้วณมื้อที่เฮาไปรักษาตอนนั้นคือพ่อใหญ่เพิ่นก็เฒ่ามากๆแล้วแล้วก็เลยเว้าให้เพิ่นฟังว่ามี FC นี่แหละจากช่อง YouTube นะคะเพิ่นก็ถามมาก็เลยให้เบอร์โทรพ่อใหญ่นั่นไปแล้วก็ให้เพิ่นโทรถามแล้วให้เพิ่นไปเบิ่งว่าเป็นจั่งใดก็บ่แน่ใจว่าน้องเพิ่นน่ะ FC คนเนี่ยสามารถติดต่อพ่อใหญ่นั่นได้บ่ก็คือตอนนี้เฮาบ่ฮู้ก็คือรอมื้ออื่นเช้าก็คือรอให้ตอนเช้าว่าเพิ่นจะติดต่อกับพ่อใหญ่ได้บ่จั่งใดประมาณนี้นะคะซึ่งนั่นก็คือทิ้งทวนไว้อยู่บ้านย่าเมื่อคืนนะคะซึ่งตอนเช้ามานะคะก็ไปเห็นข้อความอยู่ Messenger นะคะ น้อง FC เพิ่นก็ส่งข้อความมาบอกว่าเพิ่น ไปรักษามาแล้วนะคะแล้วก็ เป็นหุ่นขี้ผึ้งออกมานะคะ ก็เลยทักทายไปถามกันคุยกันแล้วว่าจั่งไหนไปจั่งไหนมาจั่งไหนนะคะเสร็จแล้วน้องเพิ่นก็เลยเล่าให้ฟังว่าก็โทรไปหาเบอร์พ่อใหญ่นั่นแหละแล้วก็ไปแต่ว่าคนที่รักษานะคะก็เป็นลูกเขยพ่อใหญ่นะคะบ่แม่นพ่อใหญ่ เฮาก็เลยถามว่าพ่อใหญ่ไปไสคือบ่ได้รักษาโน่นนี่นั่นเพิ่นก็บอกว่าพ่อใหญ่น่ะเสียชีวิตแล้วนะคะแล้วสิ่งที่ออกมานะคะก็เป็นหุ่นขี้ผึ้งนะคะซึ่งคนที่สืบทอดเฮ็ดพิธีประมาณนี้รักษาคนต่อไปก็คือเป็นลูกเขยพ่อใหญ่นะคะแต่ว่าในความรู้สึกน้อง FC เพิ่นบอกว่าเหมือน รักษาแล้ว แต่ว่าเหมือนน้องเพิ่นจะบ่ดีขึ้นนะคะ น้องเพิ่นยังมีอาการเจ็บอยู่ ปวดอยู่นะคะ ซึ่งหลังจากได้ฟังแบบนั้นแล้วในความคิดก็คือว่า คนที่มารักษาแทนพ่อใหญ่ก็คือเฮาก็คิดว่าเป็นคนละคนเนาะ อาจจะบ่คือพ่อใหญ่ก็ได้ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าออกมาแล้วเบื้องต้นอิหยังประมาณนี้จักนิดจักหน่อยก็ยังดี ก็ยังถือว่าโอเคนะคะ ทีนี้น้องเพิ่นก็เลยบอกว่าขอเบอร์พระอาจารย์นะคะ ที่อยู่วัดป่านะคะ ที่เฮาไปรดน้ำมนต์แล้วก็ฮ้องเป็นเสียงหลงเสียงโหยหวนออกมานั่นแหละ น้องเพิ่นว่าขอเบอร์โทรพระอาจารย์นะคะ เพราะว่าอยากพาน้องไปรักษาอีก น้องน่ะอาการบ่ดีขึ้นเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ เสร็จแล้วทีนี้ก็เลยเอาเบอร์พระอาจารย์ให้น้องเพิ่นไปนะคะ แล้วก็ให้เพิ่นโทรติดต่อสอบถามกับพระอาจารย์มังกรเบื้องต้นนะคะ คุยกันก่อนว่าจั่งใดจั่งใด เวลาเฮาไปเฮาจะได้บ่ผิดพลาดนู่นนี่นั่นเนาะ เสร็จแล้วทีนี้น้องเพิ่นก็เลยบอกว่าติดต่อไปหาพระอาจารย์แล้วนะคะ แล้วก็ได้คุยกับพระอาจารย์แล้ว พระอาจารย์เพิ่นก็แนะนำไปหาพระอาจารย์อีกคนหนึ่ง ซึ่งอยู่ ถ้าจำบ่ผิดนะคะ อยู่อำนาจเจริญประมาณนี้แหละ พอหลังจากที่น้องเพิ่นบอกว่าพระอาจารย์แนะนำไปหาพระอาจารย์ที่อยู่อำนาจเจริญนะคะ หลังจากนั้นเฮาก็บ่ได้ติดต่อกันเนาะ เพราะว่านั่นคือเป็นตอนเช้าของเพิ่น แล้วก็ตอนคืนคือเฮาก็นอนนะคะ ซึ่งเวลามันก็บ่ตรงกันเนาะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟังต่อนะคะ ว่าเรื่องราวต่อจากนี้ไปจะเป็นจั่งใดนะคะ หลังจากที่พระอาจารย์แนะนำว่าให้น้องเพิ่นไปหาพระที่อยู่อำนาจเจริญนะคะ แล้วหลังจากนี้เหตุการณ์จะเป็นจั่งใดนะคะ เดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้ฟังใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ